ALOHA สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile วันนี้นะคะเรานะคะจะไปด่านเขียวนะจะไปล่างูกัน เอางูมาทำลาบเป็ด <laughs> สุ่มเหมือนเดิมนะคะ ดูว่าเราจะเจอคนไทยหรือเปล่านะ ไปกันเลย ระหว่างรอก็เต้นสักหน่อย ตัวจริงแอนคือตัวเล็กแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเล็กไปไหน ตัวติดหนึ่งนะ ผอมๆอย่างนี้เลย ว้าว วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ โอ้ไม่มีหมอก ไม่ชอบหมอกเลยอ่ะ มันยากลำบากมาก วันนี้เราจะมาล่างูกันนะคะ มากับเพื่อนสุ่มนะ นี่ทีมล่างูของเราเพื่อนฝั่งขวาชิลมากเหมือนจะไปทะเล <laughs> ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อเบอร์3ติดท็อปนะคะ วัด อ๋อ 2ตี้นะคะ ไม่ถึงอ่ะ เขาถึงก่อน เพื่อนเชื่อเรา เขาถึงก่อน เพื่อนกระจัดกระจายกันอีกแล้วครับ <laughs> เพื่อนโดดช้า เพื่อนตัดสินใจช้า วิ่งเลย จังหวะนี้ แดดอ่อนๆ ง่วงนอนขึ้นจริงๆ นี่เก็บกระสุนก่อน มีปืนหรือเปล่าไม่รู้ เก็บลูกไว้ก่อน เจอลูกก็เดี๋ยวก็เจอแม่เองแหละ พ่อกำนันก็มา โอ้โห ขวดเหล้าพร้อม ตั้งวงเลยไหมล่ะ <laughs> เราเล่นนะ เราเล่น พูดเหมือนแบบว่าเก่งในด้านนี้เปล่านะคะ ไม่กิน <laughs> สมัยวัยรุ่นกินมาเยอะแล้ว โอ้เรามีนี่ โอ้โห ไปเลยครับ แวนแวนแวน เว็บสปา โอ้โห โคตรน่ารักเลยรถอ่ะ อ้าย เป็นไง ไม่เป็นไรเลย อ๋อ โอ้โห เอากลับบ้านได้ไหม นี่เราอยู่ใกล้วงแล้วทุกคน โอ้โห เรดดอทก็ไม่มี จนจัด รอบนี้จนจัด จนอีกแล้วครับท่าน เราไม่มีสปอนเซอร์ไง เราต้องหาเอง เราวิ่งเข้าวงดีกว่าทุกคน ยังถือปืนพ่อกำนันอยู่เลย อุ้ย
Watch out!
น่าจะคนนะวิ่งแบบนี้ ไม่มีเรดดอทอะทุกคน แปลงร่างเป็นงูแป๊บ ใจเย็น ใจเย็น กำลังเข้าไป
Help!
อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ววะ คิดว่าเบอร์2จะตามเรามาไหม แอนว่าไม่ <laughs> เห็นคนวิ่งไหมพร้อมบอทนะคะทุกคน ดื้อดื้อดื้อมีคนปะเนี่ย ไปไหนอะ กระตุกนะ เบอร์สองไม่มาหาเรานะ เพื่อนกลัว กลัวเราพาไปตุย โถเพื่อน เพื่อนอยู่กับเราอ่ะ เราบอกเลยว่าเราจะ support เพื่อนเป็นอย่างดีนะ ไม่ต้องห่วง โอ้เล่นสักหน่อยไหมล่ะ เปลี่ยนเลย เออ คนหรือบอท บอทนะคะ เราจะฟาร์มเข้าวงนะ เราจะไม่วิ่งออกนอกวงนะคะ ไม่ไหว ไม่ใช่เลยนะ วิ่งกลับไม่ไหว โอ้คูณสี่ เอาไม่ใช่ โอ้ตาลายเหรอเนี่ย ตายแล้ว ไม่ได้กินข้าวมาก่อนด้วย <laughs> บ้านเรือนไทยยกสูงด้วย จะตุยไหมล่ะเนี่ย โอ้โห แล้วว่างเปล่า ขอเข้าวงก่อนนะ เบอร์สาม โอ้โห เบอร์สามเข้าวงเถอะ
Fall back to safe zone.
บางทีแอนเล่นแอนอาจจะแบบไม่ได้เล่นแบบกับเพื่อนหรือว่ากับพี่ๆใน YouTube นะคะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะเล่นไม่ตรงด้วยหนึ่ง เวลาเล่นไม่ค่อยจะตรง อุ๊ย มีบ้านเปิด แล้วก็เวลาถ้าแอนทำคลิป แอนก็จะแบบส่วนมากจะเล่นคนเดียวนะคะ เพราะว่าแอนต้องพูดคนเดียว อุ๊ย เสียงกระโดดทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว งานเขา เพื่อน เพื่อนพอจะช่วยเราได้ไหม
Someone has been here.
ไม่น่าจะได้แฮะ แล้วก็ถ้าเล่นกับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ย เราต้องเปิดไมค์ ควรจริงๆด้วยทุกคน แป๊บนะ แป๊บนะ เกือบตุย เพราะว่าคุยต่อ <laughs> เพราะว่าต้องเปิดไมค์แล้วแอนปิดไมค์อย่างเงี้ย ก็จะคุยกับเพื่อนในตี้ไม่ค่อยรู้เรื่อง เกรงใจนะคะ เอ้าแล้วเพื่อน What มีคน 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 แป๊บนึง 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 น่าจะเพื่อนเขา น่าจะเพื่อนเขาค่ะเมื่อกี้ ขอเข้าวงก่อน เอ้าเพื่อนไม่ยอมเข้าวงกันจริงๆอ่ะ ทำไมอ่ะ
Fall back to safe zone.
เมื่อกี้น่าจะเป็นเพื่อนเขานะคะ วิ่งอยู่ในบ้าน ขอเข้าวงก่อน ขอเข้าวงก่อน โอ้โห ข้างหน้านี้มีแน่เลยอ่ะ อุ๊ย นั่นไง ไม่ทันได้ไปถึงเลย ได้ลงล่างก็ได้ เพื่อนไปแล้วนะคะ เพื่อนไปแล้ว โอ้โห แล้วเราโล่งจัดเลยทุกคน โอ้โห เพื่อนฝั่งนู้นมีนะระวัง
Watch out!
เราจะตุยวงอีกแล้วเหรอ ไม่ได้นะ โอ้เพื่อนอย่างเอา
Help!
What ไหนอะ โอ้ เราช่วยเพื่อนไม่ทันแล้วเนี่ย
Watch out! Watch out! Okay.
โอเค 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 เพื่อนแป๊บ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 เราต้องข้ามถนนก่อน โอเค ไหนเพื่อน What โอ้ ระเบิดข้างบนนะคะ แป๊บนึงนะพันยาแป๊บ
Stay alert. Get in the zone and use some meds.
โอ้ยวงจะกินแล้ว
Help!
โอ้ย โอเค
Watch out! Watch out!
โอเค โอเค โอ้ย เอ้า ทำไมเรายิงเขาก่อนแล้วเขาไม่ตายอ่ะ ทำไมเรายิงเขาก่อนแล้วเขาไม่ตายอ่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ โอ้โห โอ้เพื่อนคิวได้11เลยเหรอ สุดยอด เรามัวแต่ อันนี้อยู่ไง มัวแต่พูด <laughs> โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ได้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า